ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดอะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
โอ้ยเราจะไปเรียนทันหรือเปล่า
ทำไงดีวะ
เอ้าพี่เจด
เอา
เอ้าเจด
สวัสดีค่ะ
พี่จีฮันเป็นไรสวัสดีครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ดีสวัสดี รถมันสตาร์ทไม่ติดว่ะเจด
เนี่ยซ่อมมาชั่วโมงเลยยังไม่ได้เลย
แปลว่าเราไม่เรียน ME กันใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเพราะว่า ME เราเนี่ยนะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ของรถต่างๆนะครับวัสดุการดีไซน์ระบบการทำงานต่างๆ
อ๋อ
อืม
เอ๊ะ
แล้วพี่ซ่อมได้เปล่า
ได้แต่ว่าโชว์ไปเดี๋ยวมันก็จะหาว่าพี่โมเราไปพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของภาค
อ่า
ME ดีกว่า
เฮ้ยได้
ได้
ได้ไหมปะสนใจไหม
ได้ได้สนใจสนใจ
ได้วันนี้ว่างอยู่ว่างอยู่
ได้แล้วไปกันครับผม
ไปทิ้งรถทิ้งรถเลยสนใจมี
ไปค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย โอเคเมื่อกี้เราซ่อมรถกันไม่สำเร็จเราก็เลยขึ้นมาที่นี่แทนใช่ไหม
ใช่ ใช่เรามาเรียนรู้เนี่ยว่าซ่อมรถเนี่ยมันทำยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่เรามาพูดถึงภาค ME
ครับ
อ่าใช่ค่ะวันนี้ก็มีตัวแทนจากค่ายมีนะคะหรือว่าพี่
ดีกว่าครับ พี่ชื่อพี่เจตนะครับอยู่ ME ชั้นปีที่สามครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ก็อยู่ที่เจดนะคะแล้วก็ มาเริ่มกันดีกว่า
อ่าครับ
อ่าอย่างแรกนะเปิดก็ง่ายๆสบายๆนะคะก็
นี่
จีอยากจะถามพี่เจดว่าในภาค
ว่า
ME เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรอธิบายสั้นๆได้ไหมคะ
อ่าอ่าอ่าถ้าจะให้อธิบายถึงภาค ME นะครับ ME เนี่ยเป็นหนึ่งในแขนงของวิศวกรรมที่เก่าแก่ที่สุดเคียงคู่กับ ซี อี นะครับซึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับการดีไซน์การออกแบบแล้วก็วัสดุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยถ้าที่พูดได้เลยว่าถ้าน้องๆเรียน ME นะครับน้องๆมองไปรอบตัวเนี่ยน้องๆจะเข้าใจถึงเหตุผลของสิ่งต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาว่าเอ๊ะเขาทำอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ยอด
อืมครับ
เรียกว่าเป็นแขนงเลยนะ
ใช่เป็นแขนงเป็นแขนงหลักเลยใช่
พี่เจดครับ
ครับผม
แล้ว ME นี่มีกี่สาขาครับของ SIIT ครับ
อ่า ME ของเราเนี่ยครับจะมีแบ่งย่อยเป็น สอง สาขาด้วยกันครับ สาขาแรกเนี่ยเรียกว่า General General เนี่ยก็จะเป็น Mainstream ME Mechanical ทั่วไปก็จะเรียนเกี่ยวกับการต่อท่อ Piping เครื่องมือวัดต่างๆ Measurement เครื่องมือ เครื่องมือในการก่อสร้างวัสดุต่างๆ การดีไซน์ออกแบบโต๊ะ part หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีเรียนเกี่ยวกับเครื่องยนต์สันดาปภายในเกี่ยวกับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกแขนงหนึ่งก็คือ minor เป็น Energy เรียนเกี่ยวกับพลังงานครับ พลังงานในที่นี้เนี่ยส่วนส่วนใหญ่แล้วหลักๆจะเป็นพลังงานความร้อนครับ เกี่ยวกับเมื่อกี้ก็จะมีไปทำแลบใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูแลบกัน
อืมเดี๋ยวพาไปดู
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ boiler ครับเป็นการเป็นการเปลี่ยนเอาน้ำเนี่ยต้มน้ำเป็น steam มาใช้ต่างๆ พลังงานความร้อนที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืมแล้วอย่างพี่เจดนี่ก็คือเรียนภาคเรียนสาขา
พี่อยู่ minor energy ครับอ่ะแล้วก็ลืมบอก minor energy เนี่ยเรียนเกี่ยวกับพลังงานทดแทนด้วยใช่ก็จะแบบปรับไปตามยุคสมัยของเราครับผม
อืมโอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะฟังดูแล้วว่ามันรู้สึกไกลตัวเนาะแบบมีวิชาที่แบบคณิตอะไรอย่างนี้ยังยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า ยังคงมีอยู่ครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคณิตฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับทั่วไปแต่ว่า
หนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นหนีไม่พ้นหนีไปไหนไม่รอดแน่นอนแบบ
พวกแคลคูลัสอย่างนี้มีหมดใช่ไหม
เจอแบบจัดเต็มเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่เลย
ใช่แต่มีลึกกว่านั้นอีกมีเป็น differential อืมมี integration
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มจัดหนักใช่ครับ แล้วก็เมื่อกี้ถึงพูดถึงเรื่องใกล้ตัวใช่ไหมถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆมีวิชาหนึ่งเกี่ยวกับวิชา Air Conditioning ก็คือระบบการทำความเย็นในห้อง
อ๋อระบบแอร์
ใช่ก็คือเนี่ยน้องน้องๆนั่งอยู่บ้านดูเนี่ยน้องๆต้องเปิดแอร์ใช่ไหมครับน้องๆก็มองขึ้นไปที่แอร์เลยเอ๊ะมันทำงานยังไงนะถ้าน้องๆอยากจะสนใจอยากที่จะรู้ว่าเอ๊ะแอร์เครื่องนึงมันทำงานยังไงพี่แนะนำให้น้องๆลองมาเรียน ME ดูครับผม
อืมได้ค่ะเดี๋ยวสมัครเลย
ครับ อ่ะดีมากมาเลยครับมาเลยพี่ยินดีต้อนรับครับ
แล้วถ้าใครสนใจพวกแบบแนวดีไซน์ดีไซน์เครื่องจักรดีไซน์ข้อต่อหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้
อ่า มีแน่นอน
ได้ไหมครับ ME ทำได้ไหมครับ
ได้ ได้เลยครับพี่ฮานครับก็คือ ME เนี่ยมีวิชาเรียนเกี่ยวกับการออกแบบโดยเฉพาะเลยก็คือการออกแบบ part ของเครื่องยนต์เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยครับเราเรียนเกี่ยวกับวัสดุว่าวัสดุเนี่ยอันไหนมันดียังไงเป็นเหล็กเป็นพลาสติกเป็นไม้อะไรครับแต่ละอย่างมันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ME ของเราเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันดียังไงแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างมีข้อจำกัดตรงไหนแล้วก็ทำไมเราถึงเลือกใช้เหตุผลแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยควรเปลี่ยนคำถามเป็น ME ไม่เรียนอะไรบ้างดีกว่า
ME ไม่เรียนอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ <laughs> แต่จะให้โม้คือไม่มีครับ ME เราเรียนทุกอย่างรู้ทุกอย่างจริงๆรู้ลึกครับ
พี่เจตครับ แล้วถ้าเรียนยากขนาดเนี้ยครับ
ครับผม
สังคมภายในภาคนี้ช่วยเหลือกันไหมครับ
แข่งขันหรือเปล่า
อืม
อ่านหนังสือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่แน่นอนไม่แน่นอนพี่พูดเลยว่า ME เนี่ยทุกคนเป็นคนเก่งครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนดีทุกคนช่วยเหลือกันไม่เคยทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม
แล้วพี่เจเป็นคนดีไหมคะ
ดีที่สุดเลยครับผมอ่าจะให้จะให้ดีไปกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้ว อ่าพี่น้องจีชงอะไรมาครับนี่ อ่าครับผมก็สังคมใน ME เป็นสังคมที่เป็นพี่เป็นน้องครับช่วยเหลือกันก็คือทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ME พูดเลยว่าเรียนเก่ง MESI ไม่เก่งยากนิดนึงแต่ว่าทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับแล้วก็ทุกคนเก่งแต่ไม่แข่งกันเรียนทุกคนช่วยกันเรียน
อืมมีชงมีชีตอะไรก็
ใช่แบ่งปันกันหมดพาทุกคนไปด้วยกัน
ช่วย ครับผม
we go as one ครับ
อืม
ใช่
แล้วถ้าอย่างนี้สังคมก็ดีแล้ววิชาก็เยอะแล้วแล้วจะอยากรู้ว่ามีวิชาไหนไหมคะที่แบบ
ครับ
ทัดใจอ่ะชอบมาก
ทัชใจเหรอ
เฮ้ยอาจารย์ดีสอนดีมากเฮ้ยเราชอบอะไรเงี้ยแบบ
อืม อ่า อ่ะถ้าส่วนตัวส่วนตัวพี่ชอบเป็นวิชา minor แล้วกัน
อ่า
เกี่ยวกับวิชาสาย Energy ครับชื่อว่าวิชา Renewable Alternative Energy ครับผมเป็นวิชาเกี่ยวกับพลังงานทดแทนซึ่งวิชานี้เนี่ยมันทำให้พี่เนี่ยรู้สึกว่ารักโลกอยากที่จะแบบปรับแปลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้สังคมเนี่ยมันมีการใช้พลังงานทดแทนที่มากขึ้นรักโลกมากขึ้นใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นโดยที่อาจารย์เนี่ยนะครับก็เป็นอาจารย์หัวสมัยใหม่
ครับผม
เปิดโอกาสให้พวกพี่เนี่ยได้ทำโปรเจกต์ต่างๆ แล้วก็ได้ใช้ไอเดียอย่างเต็มที่เพื่อที่จะนำเทคโนโลยียุคใหม่เนี่ยมาปรับเปลี่ยนแก้ไขให้สังคมในปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นใช่
ก็คือเราจะเอาเอ่อความรู้วิชาการที่อาจารย์สอนเนี่ยมาใช้เลยใช้จริงทำโปรเจกต์จริง
จึงแบบ ใช่ ใช่ ใช่ครับมาแบบประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
จริงๆว่าดีนะเพราะว่าตอนนี้ธรรมศาสตร์ของเรานะคะก็รณรงค์แล้วก็เหมือนปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กนะคะมีความแบบเออมีความ sustain มากขึ้น sustainability อะไรมากขึ้น
ใช่ ครับผมก็คือแบบรักโลกรักโลกไม่พอเก่งด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
ครบเลย
ครับผมครบรวยจบ
พี่เจตครับ
ครับผม
ถ้าเราเรียน ME เนี่ยครับเราสามารถไปต่อสายงานไหนแบบเฮ้ยเราจบ
ครับ
ME ไปแล้วเราไปทำงานได้บ้างบริษัทไหนหรือว่าสายงานไหนที่สามารถรับเราเข้าทำงานได้บ้างครับ
ครับ อืมพูดได้เลยว่าคำถามนี้เนี่ยบอกเลยว่า ME นะครับ
อืม
สายงานกว้างมากกว้างแบบกว้างจริงๆเพราะว่า
อืม
ME เนี่ยเรียนลึกเรียนเยอะแล้วก็เข้าใจทุกอย่างครับแล้วก็ทุกอุตสาหกรรมนะครับต้องการ ME อย่างที่บอกไปว่าพวกพี่นะครับเรียนเกี่ยวกับระบบทำความเย็น
อืม
ซึ่งในแทบจะทุกอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องมีการควบคุมเกี่ยวกับอุณหภูมิในระบบนี้ใช่ไหมครับอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมอาหาร
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีเรียนพวกพี่เนี่ยเรียนเกี่ยวกับเรื่องท่อด้วยระบบ fluid ระบบของไหลนะครับซึ่งในระบบทุกระบบอุตสาหกรรมก็จะมีการลำเลียงสิ่งของนี้ครับ ME เราเนี่ยก็ต้องได้เรียนด้วยครับผมก็จะมีแบบอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมอาหารที่บอกไปแล้วก็จะมีอุตสาหกรรม aerospace
อืม
การบินยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม น่าสนใจมากครับ
ใช่ครับเพราะพวกพี่เนี่ยเรียนเกี่ยวกับดีไซน์เกี่ยวกับ material เกี่ยวกับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินรถยนต์ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอกจากนั้นนี่ก็จะมีอุตสาหกรรมที่ว่าเป็นรถยนต์ใช่ครับพวกพี่ก็ต้องเรียนดีไซน์เกี่ยวกับ part ต่างๆอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้เหมือนกัน
ก็คือได้กว้างมาก
กว้างมากอะจริงพูดอะไรมาก็ ME ก็ทำได้หมดเลย
เออขิงหรือเปล่า
ต้องการเอาไม่ขิงจริ
<laughs> ทำได้จริงๆทำได้จริงๆ
งๆจริงๆทำได้จริงๆ
โอเคแล้วก็มาคำถามสุดท้ายดีกว่าเมื่อกี้พูดไปทั้งหมดทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ
ครับ ครับผม อ่า
พี่เจต้องวาดรูปหรือเปล่า ไม่ต้องไม่ต้องวาดรูปเนาะ
ไม่ต้องวาดอ้าวอ่ะวาดวาดอันนี้วาดจริงๆเราวาดจริงๆคือ
อ่าวาดวาดวาด แล้วเดี๋ยวพาไปพาไปทำอะไรดี
พาไปวาดรูปไหมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เราจะพาไปดูนะครับเกี่ยวกับเครื่องจักรไม่ไม่เรียกว่าเครื่องจักรดีกว่าเรียกว่าระบบ
ได้
Rankine Cycle อ่า Rankine Cycle เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น basic ของหนึ่งในวิชาของ Mechanical Engineering นะครับเป็นเรียนเกี่ยวกับเรื่องการต้มน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำเนี่ยให้เป็นไอน้ำแล้วก็เราก็เนี่ยก็นำไอน้ำเนี่ยครับไปใช้กับระบบต่างๆในอุตสาหกรรมได้
อืม
ใช่
เห็นพวกรถไฟไอน้ำรถจักรไอน้ำใช่ไหมครับ
ใช่รถรถไฟรถจักรนะที่เราเคยเห็นกันในหนังสมัยก่อนเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับถือว่าเป็นหนึ่งใน basic ของ Mechanical Engineering เลยครับ
ได้ค่ะงั้นเราก็ไปเลยดีไหม
ไป
ไปไปเลย
ไป
ไปค่ะทุกคนมูฟค่ะ
ไปครับ
ตรงนี้เราจะมาแนะนำ lab Steam Engine กันนะครับ โดยที่เครื่องนี้ก็คือเครื่อง Steam Engine นะครับ โดยจะมีส่วนประกอบหลักๆ อยู่อย่างแรกก็คือ Reservoir นะครับ จะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำซึ่งคอยเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ลำเลียงน้ำผ่านทางปั๊มนะครับ ไปที่ boiler ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว boiler เนี่ยจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็น steam หรือที่เรียกว่าไอน้ำนะครับ ซึ่งไอน้ำของเราเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงมากๆ แล้วก็จะถูกลำเลียงผ่านท่อนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปทางเครื่องจักรนะครับผม
ครับผมและหลังจากที่เราได้ steam ที่มีพลังงานที่สูงแล้วนะครับ เราจะนำเข้ามาสู่ส่วนที่ สาม ครับ ที่เรียกว่าส่วน turbine ครับ โดยส่วนนี้เราจะเปลี่ยนจากพลังงานที่อยู่ใน steam นะครับไปเป็นพลังงานเชิงกลครับ โดยถ้าเราเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นตัว flywheel เนี่ยหมุนครับ หลังจากนั้นเราเราสามารถต่อ flywheel เนี่ยผ่านสายพานไปยัง อย่างอื่นที่เราอยากใช้พลังงานได้ เช่น ถ้าเป็นตัวอย่างของแลบนี้นะครับ เราจะนำน้ำมันเนี่ยมาต่อกับไดนาโมมิเตอร์เพื่อวัดว่าได้พลังงานที่เรียกว่า torque เนี่ยเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปผลิตในโรงงานไฟฟ้า เอาไปผลิต พลังงานให้กับรถยนต์หรือว่ารถไฟหัวจักรไอน้ำครับ ซึ่งหลังจากที่เราส่งถ่ายพลังงานครับจาก steam เนี่ยไปให้ตัวพลังงานเชิงกลแล้วเนี่ย steam เนี่ยจะมีพลังงานลดลงครับ แล้วจะ condense ตัวเองกลับไปเป็นน้ำครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเข้ามาที่ส่วนที่ สี่ ครับที่เรียกว่าคอนเดนเซอร์เพื่อจะเปลี่ยนตัว liquid vapor mixture เนี่ย ให้กลายเป็น liquid ทั้งหมด แล้วกลับไปที่เดิมครับไปยังจุดเดิม โดยเราจะเรียกทั้งหมดเนี้ครับว่าวัฏจักรแรงกินครับผม
เดี๋ยวเราจะทำการทดลองเปิดเครื่องให้ดูกันนะครับ
โอ้โห
อ้าวโห
กลับมาเร็วมาก
นั่นน่ะสิกลับมาตรง
อย่างกับว้าร์ปมาพี่เจด
อือหืออย่าให้ต้องพูดเลยเมื่อกี้นี้ทะลุมิติไปนู่น
เมื่อกี้คือขึ้นไปดาดฟ้าลองลงมา
เออเมื่อกี้ไงพี่สร้างเครื่องบินไปดาวพลูโตก็บินกลับมา
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
จริงจริงอ่ะมายังไงต่อซิยังไงต่อ
อ่ะไปแลบก็เสร็จกันแล้วเนาะเมื่อกี้สนุกมากได้ความรู้มาก
ครับ สนุกมากดีดีแนะนำเลย ME ครับ
มาก็แลบจบแล้วแต่ว่าเรายังไม่จบนะคะเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ อืม ทำไมครับ
ช่วงขายตรงค่ะ
อือหืออ่ะยังไงสิ
อ่า อ่ะไหนลองทดสอบดิ
ว่า
ลอง ลองแบบเชิญชวนเพื่อนๆมาเข้าภาค
อ่าครับก็อ่ะเป็นสารสุดท้ายจากพี่ถึงน้องๆมปลายทุกคนที่คิดอยากจะเข้า
เอ็ม อี
ME หรือว่าแค่อยากจะเข้า SIIT ก็ได้นะครับก็วิศวะของเราเนี่ยตอนปีหนึ่งเนี่ยยังไงสุดท้ายแล้วก็เรียนรวมกันอยู่ดีครับผมก็อยากให้เราเนี่ยลองเข้ามาก่อนเข้ามาที่ SIIT ครับมาเรียนรวมกันก่อนมาค้นหาตัวเองแล้วก็เดี๋ยวค่อยเลือกภาคอีกทีหนึ่งตอนปีสองก็ได้แล้วก็มาพบปะพี่ๆกันก่อนมาพูดคุยกันก่อนว่าเอ๊ะในภาคเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงเราลองมาสัมผัสด้วยตัวเองโดยตรงเลยจะดีกว่าครับแล้วก็ยังไงก็ตามพี่ก็ขอให้น้องๆโชคดีกับสิ่งที่น้องๆเลือกครับไม่ว่าจะเข้า SIIT หรือว่าอยากจะเข้าที่อื่นอยากจะเรียนวิศวะหรือว่ากำลังค้นหาตัวเองพี่ก็ขอฝาก SIIT โดยเฉพาะภาค ME นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ ก้าวไปข้างหน้าได้พัฒนาตัวเองได้เป็นบุคลากรที่ดี อย่างที่ตัวเองอยากจะเป็นครับผม
ค่ะพูดจบเลือดหนูไหล
ครับ เป็นอะไร
ผมมาก
อืมเวอร์มากครับน้องจีครับ
ได้มาก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่เจตก็ขอบคุณนะคะที่พี่เจตมาให้สัมภาษณ์พวกเราในวันนี้เนาะ
ครับ ครับผม ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะงั้นก็เดี๋ยวพวกเราขอลาไปก่อนดีกว่า
ผม
และสุดท้ายนะครับ
ยังไงครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าอยากติดตามพวกเราก็สามารถติดตามได้ทางนี้เลยนะครับ Facebook ไอจี
ตรงไหนตรงนี้
YouTube นี่ครับขึ้นด้านล่าง
กดได้ทุกลิงก์เลยเอาเลยเอาเลย
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายฮะ